อันนี้คือกล่องสูงสุดนะครับ น่าจะเติมครบ 15,000 ป่ะแถมฟรี 1 กล่องนะฮะ วันนี้เราจะมาเปิดกันถึง 2 ใบท่านผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามี ID พี่กับ ID แฟนพี่นะครับผมไม่ช็อตเหรอเฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณที่บอกนะครับ อ่ะ มา Membership Diamond นะครับ โอ้โห มันมาเป็นอะไรวะเนี่ย คือมันรวมแต่ปีที่ดีก็จริงนะ แต่107บวกเหรอ จะได้หรือเปล่าวะ TS แน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเรานะครับ ถ้าขาดลูกตาไปนี้มันจะเล่นเกมยังไงนะ มันจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงได้เยี่ยงไร เพราะฉะนั้นเนี่ยมาปกป้องลูกตากับแว่นออปตัสซีโร่นะ อันนี้ตัวเลนส์ amber นะครับ จะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ถึง 73% เลยนะ มากกว่าเลนส์กรองแสงปกติถึง 1.5 เท่า ทำให้เราเล่นเกมได้แบบสบายลูกตาเล่นเกมได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับออปตัสซีโร่รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเบาสบายมากๆนะครับ สามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลด 100 บาทด้วยวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมนี่ใบแรกครับใบแรกนะครับผม ใบนี้ คลิกไปครับ ลืมไล่คาถาลืมเบียว เฮ้ยบัลลงดอร์อังกฤษว่ะ เฮ้ย แลมพาร์ดหน่อยเพื่อน ขอล็อกแลมพาร์ดจริงโอ้โห40 ล้านล้าน ของแถม40 ล้านล้านก็ไม่แย่นะพี่เพิ่งขายไปแลมพาร์ดสวยงามเลยน้อง โอเคอยู่นะแต่อยากได้25 TS มากกว่าว่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เบี่ยวนะครับเพราะว่าไม่มีการ์ตูนดูนะฮะอนิเมะอะไรเงี้ยไม่มีเลยอ่านแต่การ์ตูนในมือถือช่วงนี้ มันก็เลยไม่ค่อยเบี่ยวคือบางทีมาเบียวแล้วคนดูไม่รู้จักเงี้ยคือถ้าเบียวเรื่องดังอะไรเงี้ยเบียววันพีซเบียวนารูโตะหรือว่ายายบะอะไรเงี้ยมันโอ้โหเด็กน้อยชื่นชอบไงเด็กน้อยแม่งดูอยู่แล้วใช่ไหมพอเราไปเบียวเรื่องอะไรก็ไม่รู้เด็กน้อยก็จะแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ยเรื่องอะไรนี่งงเลยครับจานไม่ดูโทจิมะทันซาบุโร่เหรอมันเรื่องอะไรวะเดี๋ยวพี่ search กันนะมีเรื่องอะไรที่แบบว่ามันๆก็บอกได้นะครับอ๋อคาเมนไรเดอร์หนุ่มวัย40อ่ะดูดิอันนี้พี่ชอบเลยเบียวทุกคนกูอย่างชอบสนุกสนุกเรื่องนี้สนุกมาแล้ว4 ตอนไงพี่ก็ดูแม่งทุกตอนอ่ะ ออฟตัสซีโร่ เบาสบายไหม เหมือนไม่ได้ใส่
อันไหนอ่ะ
อันนี้เมาส์อันนี้
อันนี้อันนี้อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อีกเครื่องโหดปะนี่จอนี้ดูจอนี้
โอเค <laughs> มา อันไหน ของน้องเหรอ
ใช่อันนี้ไอดีน้อง
มันคืออะไร
ของแถมไงที่เติมครบเท่าไหร่ไม่รู้อะ
น้องได้แล้วเหรอ
แถมฟรีได้ ทุกคนอะ
มา
คนเกิดเดือนตุลาได้2อะ
จริงเหรอ
เห็นอยู่อะ
เกิดเร็วไปหน่อย
<laughs> จริงๆก็ใส่มั่วก็ได้เนาะเดือนอะไรเราไม่รู้ไงว่าถ้าเกิดเดือนไหนมันจะได้ของอะแบบ
เออ
เขาก็ไม่เช็คอยู่ดีอะใช่ไหม
หรือเปล่า
ไม่เช็คหรอกเขาจะเช็คได้ไงใช่ไหมเขาไม่ได้ให้แนบเขาให้พิมพ์เฉยๆมันก็ใส่เดือนตุลากันทั้งเซิร์ฟอะ
จริงเหรอ ได้สองอันเลยเหรอ
ไม่รู้ถ้ารู้นี่จัดละ
โอเค อันไหนพี่รับทั้งหมดเลยเหรอ
รับเลย
พี่เล่นไปยัง
เปิดละได้40 ล้าน เสียงมาไหมเนี่ย หาที่สุ่มตังค์ก่อนก็ได้8 ถึง 16
ต้องเหลือเงินเท่าไหร่
ทำทีม
จาก2 ล้านนะเนาะ อะไรนะแล้วถ้าน้องได้ก็คือบวกเข้าไปเหรอ
ใช่
สูงสุดนี่เหรอ
สูงสุด16ต่ำสุด8
ถ้าน้องได้7เหรอ ไป
ถ้าได้7ก็เจอกันสคบ
อุ้ย12ไม่ได้แหละ
ไม่รู้จำไม่ได้
งงอ่ะ
อันนั้นเป็นโปรแกรมเอาไว้เปิดดูหน้าจอว่ามันขึ้นยังไงเกมมันอยู่ตรงนี้นี่ จริงๆดูตรงนู้นก็ได้แต่ว่าเนี่ยอันนี้เกมจริงๆมันต้องดูตรงนี้
โอเคโอเค
ได้ไหม
เข้าใจละ
งงไหม
งงอันนี้เหรอ
ใช่ มีอันเดียวกดเข้าไปก่อน
มีอันเดียว เติมบาทถึงจะได้เนี่ย
น่าจะ 15,000 นี่สุ่มเอานี่4อันนี้อันนี้ดีสุด25ล้วนเนี่ยถ้าได้25 TS เข้าทีมน้องอะเพราะว่าตัดสินใจละ
ทีมใคร
พี่ตัดสินใจแทนละ ว่าจะทำให้ไง
มีเรามีเงินเหรอ
ไม่มีค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งอ่ะมันจะต้องสำเร็จ
วัน ก็ซื้อ
นะ
เดือนละตัวเดือนละ
ตอนแรกมี4ใช่ไหมขายทิ้งหมดใช่ไหมเอาตังค์กลับมาตอนนี้ซื้อใหม่ละ
เออ เออ
ได้มา2ละ
โอเคเปิดแล้วนะพี่
โอ้โห
ได้ไหมอ่ะ
มันการ์ดมันดีกว่าของพี่นะแต่ว่า
ของพี่ได้ไหนนะ40 ล้าน
107
โอเค
อันนี้109นี่
จารครับ น้องๆที่ร้านซายุริคาร์ดอถึงจาร
เขาโดเนทมา
ขอบคุณนะคะแล้วต้องดู
เอาคุณนี่เอาคุณนั่นก็ได้
เดี๋ยวมาเท่าไหร่
โดเนทมา10 บาท
อุ้ยขอบคุณค่ะ10 บาท
โดเนทมาบอกว่า อะไรไม่รู้ดอกมะลิอะไรไม่รู้อันครับดอกมะลิอะไรสักอย่าง
อะไรคือดอกมะลิ
ไม่รู้ไป นี่แล้วก็เปิดการ์ด
เปิดแก๊สอะไรนะ
เปิดเลย
อะไรคือดอกมะลิอะ
เราต้องแบบเบียวหน่อยไหม
เบียวไปว่า
เดี๋ยวเปิดการ์ตูนแล้วนะเดี๋ยวที่พี่ดูที่มันเป็นชายหนุ่มวัย 40ที่เขาตัดสินใจขายของเล่นที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตอะ
ทำไมอะ อ่า
ทิ้งหมดอะ
เออชีวิตพี่ปะ
<laughs>
พี่จะทำอะไร
เพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเกิดเขาแก่ตายไปอ่ะมันก็ไม่มีใครมาดูแลของเล่นของเขาต่อ
เออเออเออเอาไงต่อ
แล้วก็เขาก็เอาเงินทั้งหมดไปซื้อหน้ากากไรเดอร์
เบื่อ
อยากดูไหม
ดู
แล้วก็เดี๋ยววันหลังเราใส่ชุดไรเดอร์มาเปิดการนะ
เออ
แต่การ์ตูนอย่างนี้เด็กน้อยมันไม่ดูอ่ะมีแต่คนแก่ดูอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เอาเลย
อะไรนะ
ผืนหลังฟ้า
เอาเลย
เอ้า มา <laughs> ฮอลแลนด์
ใคร
โอ้เบอร์แคมป์เหรอไม่ใช่ว่ะมาเล่นโหโคตรกาก เฮ้ย
ใคร
ล้านเดียวเหรอ
ตามพี่เลย พี่น้องมากอ่ะ
เฮ้ยมาล้านเดียวได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้40 ล้านไม่ใช่เหรอวะ อันนี้คือ109เมื่อกี้107โอ้โปรเจกต์25 TS นี่น่าจะยาวแล้ว
จริงเหรอ ไอดีพี่เปล่า
ไม่
ไหน ไอดีใคร
นี้การ์ดใบละ 1,500 หรอเนี้ย
พี่เปลี่ยนไอชื่อไอดีน้องเหรอ
ใช่อันนี้เขาบอกว่าอันนี้การ์ดใบละ 15,000 เหรอเนี่ยไม่ใช่อันนี้คือของแถมนะครับก็คือถือครบ 15,000 แถมฟรี1ใบ
ไม่ต้องเถียงก็ได้หรอ
เฮ้ยแถมดีแล้วพี่ได้เยอะไง
ไม่เดี๋ยวน้องได้ร้านเดียวเองเหรอพี่
ก็งงอยู่เนี่ยตอนแรกนึกว่า40ก็คือปกติเขาได้กันอย่างนี้ไม่ใช่ว่ะ ฉากข้างหลังเหมือนนี่นะ เหมือนแบบมีแสงส่องเข้ามาแบบว่า
พลัง พลังแต่ไม่พลังเนี่ยมันกากไหมอะมันนาเกลือเลยเหรอ
โคตรกากอะ
ไม่ได้ทำแล้วดิ25พี่อะ
ทำค่อยๆทำเลยก็ตอนแรกกะว่าสัก6 เดือนน่าจะเสร็จ ตอนนี้น่าจะสักปีหนึ่งอาจจะได้
มันไม่ได้อะไรเลยเหรอแล้วขายได้ไหม
แต่ได้ แต่ไม่
ร้านเดียวเองเหรอร้าน
ล้านเจ็ด
เดียวเหรอ
ล้านเจ็ดเนี่ยยังไม่มีคนตั้งซื้อเลย เนี่ย
เขาอยู่ทีมอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะแต่เขาน่าจะเก่งนะนักเตะหัวโล้นเก่งเสมอ
คนหัวโล้นนะ แล้วคนหัวโล้น
โค้ ชหัวโล้นก็เก่งก็ชนะอยู่เมื่อคืนอ่ะ Ekitike 25ขายไม่ออกมันไม่เก่งเหรอ ถ้ามันขายไม่เยอะก็อาจจะออกแหละพอขายเยอะปุ๊บเนี่ยคือคนมันก็รอมีคนดึงแล้วก็ราคาร่วงลงมาอย่างเงี้ยมันก็รอถูกๆอ่ะเฮ้ยลองเล่นไหม Ekitike ลองบวก8ไหมจานผมมีมาดิมาอุ้ยพามเมอร์เช่าโอเคสวยมี Ekitike ด้วยเหรออยู่ไหนอ่ะขายอยู่หรือเปล่า นี่ไง ยกเลิกเลยได้เล่นพามเมอร์ด้วยสวยงามเลยเดี๋ยวปั้นราคาให้จะได้ขายออกเร็วๆโอเคไหมหรือว่าขายไม่ออกตลอดกาลมี2แบบ Ekitike
เริ่มครึ่งหลัง คือการจ่าย
อุ้ย Ekitike ก็พุ่ง อุ้ย Ekitike โชว์ฟอร์มไปที
แล้ว ขึ้นเก็บลูกไปได้เสียการครองบอล แลมพาร์ด
เฮ้ยมาแล้ว Ekitike แล้วมีความเร็ว เฮ้ยมา โอ้โห assist ไปที Ekitike บอกไปอยู่หน้าเป้าตั้งนานชอบทำเกมมากกว่า
สำหรับผู้รักษาประตู เป็นลูกยิงในระยะเผาขนเลยครับ
มันพุ่งเลยนะแตะพุ่งเลยนะ
แต่ก็ต้องชมที่เขาหาพื้นที่ว่างได้ดีด้วยแล้วก็นิ่งพอที่จะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุด
อาจจะต้องเล่นปีก
ครองบอล
สวยงาม ยิงเอง
ลูกนี้ เก็บไว้หมดแล้ว ทีมทดเข้ามาเหลือแค่2 นาทีเท่านั้น
Ekitike อีกแล้ว ซัดไปทีโอ้โห Ekitike ใครบอก ไม่ดี
โอ้โหทีมนำไม่ผ่อนเลยครับ
ของดีอะเนี่ย
มาอีกประตูแล้ว ถือว่าเล่นกันเป็นมืออาชีพ
ของดีของดี ต้องรู้วิธีเล่นหน่อย
ตั้งใจครับ
คือมันยืนหน้าเป้าแล้วมันไม่ค่อยได้บอล อาจจะต้องถ่างหน่อยวะ ต้องถ่างนิดนึง